สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็เป็นชุดแท้งน้ำนะครับผมให้กับลูกค้าอยู่ที่นครนายกนะครับผมบ้านนานะครับ ในชุดแท้งน้ำอยู่ข้างในนะครับอาจจะมองยากหน่อยครับหลบไกลนิดนึงครับ อันนี้เป็นชุดแท้งน้ำขนาดความสูงที่4 เมตรนะครับผมพร้อมหลังคานะครับ อันนี้ถังจะเป็นถัง 2,000 ลิตรนะครับเตรียมไว้นะครับทีมงานตอนนี้เราเชื่อมขึ้นโครงไว้แล้วนะครับขึ้นโครงไว้แล้ว นะครับโครงฐานล่างนะครับเดี๋ยวเราทำเสาเข็มแล้วก็พื้นคอนกรีตนะครับ ตัวโครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนท์ทั้งหมดนะครับผมเหล็กโครงสร้างเลยนะครับของเราใช้เหล็กโครงสร้างเราจะไม่ได้ใช้เหล็กกล่องนะครับเหมือนช่างทั่วๆไป ของเราเน้นงานโครงสร้างนะครับงานแข็งแรงนะครับมาตรฐาน นะครับเป็นแป๊บน้ำปลายเรียบนะครับปกติ แท้งน้ำที่ทำกันทั่วๆไปก็จะเป็นเหล็กกล่องเป็นเหล็กทั่วๆไปของเราเป็นแป๊บน้ำแล้วก็ มีสีเคลือบนะครับสีเคลือบกัลวาไนท์เฉพาะอีกชุดหนึ่งนะครับงานจะออกมาสวยแล้วก็การใช้งานจะยาวนานมากนะครับ <coughs> อันนี้4 เมตรนะครับผมวันนี้ฝนตกนะครับการทำงานจะวันนี้จะทำไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับผมชุดโซลาร์เซลล์ นะครับอันนี้น้ำเติมลงสระนะครับโซลาร์เซลล์แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นแท้งน้ำ พอแท้งน้ำเสร็จก็จะขึ้นโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ชุดนี้จะเป็นชุด 1,500 วัตต์ นะครับผมเป็น AC/DC 2 ระบบนะครับใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผง mono half cell 420 วัตต์ 6 แผงนะครับผมเต็มกำลังปั๊มแล้วนะครับตัวนี้ เติมน้ำในสระได้ตลอดนะครับ โครงสร้างแข็งแรงสวยงามนะครับผม อันนี้ก็คือเติมสระนะครับเป็นโคกหนองนา นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟเลยนะครับทุกอย่างเราใช้โซลาร์เซลล์ใช้แสงแดดนะครับต้นทุนเราแทบไม่มีนะครับลงทุนครั้งเดียวจบเลยนะครับ นี่ทีมงานลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ นะครับครบจบที่เดียวนะครับผมแท้งน้ำหอสูงชุดโซลาร์เซลล์นะครับเราทำให้หมดพร้อมระบบลูกลอยนะครับลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับผม ติดต่อเรามาได้นะครับผมขอบคุณครับ